เกมนี้มันเป็นเกมเกี่ยวกับรถไฟปะไปกันเลย อืมอืมได้เวลาออกเดินทาง ดับเบิลยู อี เอส ดี ครับ ชิป วิ่ง อ่า เบสิกครับผม แท็บ อ่า เป็นโทรศัพท์เราปะ ซูเบะ นี่คือการ์ดอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนบัตรเครดิตแล้วเนี่ย โอเค ถึงสถานีแล้วใช่ปะ มีโทรศัพท์เข้าเหรอ กดที หนึ่งทุ่มห้าสิบแปด วันอังคาร ดอนเดย์เอสตรอย ว่าแต่เราต้องเดินไปไหนวะเนี่ย วันนี้มีเป็น สามารถดูได้ นาดา ไม่มีฟังก์ชันนี้ ไม่ใช่ว่าเราต้องอยู่กับรถไฟเหรอวะ เรา เหมือนต้องใช้บัตร อ๋อ นี่ไง ซูเบะ ซูเบะ เดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ไปครับ สำรวจแป๊บนึง ข้างในไม่น่ามีอะไร อันนี้อะไรอะ โอ้ ได้เงินครับผม สองร้อยบาท ใครมาทำเงินตกไว้ตรงนี้วะ ขอบใจมาก ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เงินรอทำอะไรได้วะ อันนี้เป็นถังขยะ เราสามารถแตะช่องไหนก็ได้วะ นี่เปิดให้แม่งให้หมดเลย เราเข้าตรงกลาง ไป โทรศัพท์เข้า เหมือนมีคนทักแชทมานะเนี่ย มันดูไม่ได้อะว่ามันพิมพ์ว่าอะไร ดูได้ไหม ว่ากดอะไร ไม่รู้ อืม โอเค เดินไปข้างหน้าก่อนแล้วกัน มาเล่นเกมแบบไม่รู้อีโหน่งอีเหน่เลยว่ามันเป็นยัง มันเป็นยังไง มา มาถึงก็เอาเลยเหรอ แม่เจ้า แบบนี้ต้องเดินไปดูครับ โอ้ มืดมาก โอ้ ไปไม่ได้ครับ ตรงนี้ก็มีรถไฟอีกคันนึงจอดอยู่ ทำไมไฟมันต้องกระพริบด้วยวะเนี่ย เอ๊ะ มันเหมือนมีคนทักมาครับผม มันกดดูยังไงอะ นี่มันแค่บอกเวลา เข้าไม่ได้ ชึบ อืม ไฟนี้มันกระพริบทุกทางเลยฮะ ตู้นี้เปิดได้ไหม เปิดได้ โอเค มีอะไรให้เก็บไหม อุ๊ย เจอเงินอีกแล้ว สองร้อย เป็น สี่ร้อย ครับ มา โชคดีจริงๆครับ มีอีกไหม ขออีกดิ ในล็อกเกอร์มีอะไรปะเนี่ย มีรหัสครับผม แต่รหัสอะไรอะ ไม่รู้ เปิดไม่ได้ เอ้ย เปิดได้นี่หว่า ให้เราแอบเหรอ ไม่ใช่ อันนี้เปิดไม่ได้ อุ๊บ อืม เก็บ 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 เอา เก็บไม่ได้เหรอ โอเค รหัสครับ เราต้องไปเอารหัสจาก จาก จากไหน มีคำใบ้ไหม จากข้างในนี้น่าจะมีไหม ไม่น่ามีครับ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อน เผื่อมีรหัส ของข้างในน่าจะสำคัญมาก ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ ประตูนี้ ประตูนี้เปิดได้ครับ เป็นห้องทำงานของสถานี โอเค ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์เปิดอยู่ อ๋อ นี่ไง เราได้อันนี้แล้ว เราสามารถเข้าประตูนั้นได้แล้ว เล่นไม่ได้ครับ โอ้โห Windows อะไรวะเนี่ย หึ เราเก็บอะไรไปวะ What เมื่อกี้เก็บอะไรไปไม่รู้ครับ โอเค ล็อกเกอร์เหมือนเดิม ล็อกเกอร์เปิดได้ อย่า ไม่มีอะไร อ่ะฮะ เดี๋ยวประตูนั้นเราสามารถ ฮันแน่ โอ้ ยืนคอเอียงเลยนะพี่ ยังไงเรา เจอกันหน่อยไหม มาไม่ได้อะสิ อยากเข้ามาไหม แม่ ไปแล้วนะ ค่อยตามมาทีหลังนะ หวังว่าเราจะเจอกันนะ ได้เจอแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเลย โอเค ตัวสูงมาก ไปดีกว่าครับ ในอนาคตเราได้เจอกันแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ เออ โอเค เราสามารถใช้ประตูนี้ได้แล้ว ตืด อืม มันเป็นห้องอะไร เป็นห้องทำงาน อันนี้มีรหัสอีกแล้วป่ะเนี่ย ไม่มีโค้ด ไม่มีการ์ดอีกแล้ว น่าจะอยู่ข้างในนี้ป่ะ โอ้ มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นห้องควบคุมสถานีเหรอ ใช่ครับ เหมือนเป็นห้องควบคุมสถานี น่าจะเปิด เปิดรางเหรอ มันเป็นอะไรจุดเขียวๆอยู่ทางรถไฟ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เอิ่ม อ่ะ เอางี้ เปิดให้หมด โอเค อืม อ๋อ รู้แล้ว ผมว่านะ ไอ้จุดเนี้ย ที่เราเปิดตรงเนี้ยน่าจะเป็นจุดกรงไหม กรง เป็นประตูกรงที่มันขังไอ้ตัวที่เราเจอ ไอ้ตัวเมื่อกี้อะ ตอนนี้น่าจะเปิดได้แล้ว ใช่หรือเปล่า ขอเดินไปดูก่อน สวัสดีครับ เปิดแล้วใช่ไหม เอ้า ไม่ใช่เหรอ รถไฟน่าจะไปได้แล้วมั้ง เอ้า กลับไม่ได้เหรอ เอ้า ชิบหายแล้ว ผมว่าน่าจะไอ้ตรงที่เราควบคุมเมื่อกี้ น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือถ้าเรากดไปแล้วมันเปิดตรงไหน ตรงนี้ก็ไปไม่ได้เหมือนเดิม น่าเหมือนแบบจะกดให้ถูกป่ะ เดี๋ยวขอไปลองดูใหม่อีกรอบนึง ปิดประตูให้หน่อย ขอบคุณครับ โอเค ตรงนี้ผมไม่เข้าใจ เดี๋ยวขอศึกษาแป๊บหนึ่ง ถ้าตรงนี้คือแผนที่นะ เราจะอยู่จุดไหนวะ ทางรถไฟ รถไฟมันอยู่ตรงนี้ เอ้ย รถไฟที่เรามาน่าจะอยู่ตรงนี้ เราเดินมา ตรงมาครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย น่าจะประตูนี้ปะ มันขึ้นสีแดง ห้ามกดให้เลยสีแดงไหม หรือว่าเราต้องกดให้จุดเนี้ยมันเต็ม แต่ห้ามเลย เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว โทรศัพท์เข้าอีกแล้วครับ ไอ้ตรงนี้เหมือนมันบอกชื่อใครสักคนหนึ่งนะครับเนี่ย ไป เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็นเพื่อน อุ้ย มาโลนี้ กูไม่ชอบ มาเขย่าประตู มา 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 เดี๋ยวเปิดให้มา อ้าว เปิดไม่ได้ อ้าว เปิดไม่ได้ครับ ประตูนี้น่าจะเปิดได้ อ้าว ทำไมเราเปิดประตูไม่ได้ ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ตั้งเหรอ อ้าว เปิดได้แล้วครับ มาโผล่อยู่ข้างหน้า อ๋อ อีกฝั่งหนึ่งของรถไฟที่เรามา โอ้ย ตอนนี้ผมเปิดลำโพงคอมเล่นนะ รู้สึกได้ยินเสียงชัดมาก เหมือนจะมีอะไรโผล่มาตลอดเวลา ทำที่สามารถทำให้เราตกใจได้ โอ้ เข้าไปรถไฟอีกแล้วเหรอ โอเคครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีของ เดินไปดูก่อนมันคืออะไรครับ หนังสือพิมพ์เหรอ เงินอีกแล้วครับ หกร้อยบาทแล้วครับ โอเค รวยแล้วครับตอนนี้ หนังสือพิมพ์ครับ มันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหรอ เกิดขึ้นในสถาน สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วไม่มี น่าจะเป็นเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ครับผม ซึ่ง เอ้า เรากดออกไงวะ กดออกไม่ได้ อ๋อ ไอ้เสีย โอเค ลูกพี่ เราได้เจอกันแล้ว ขอร้อง อย่ามาในโลแบบนี้ เราเป็นเพื่อนกันได้นะ อ๋อ ข้างหน้า ข้าง มืดมาก นี่ใช่ปะ ที่เรากดมาเมื่อกี้ เหมือนเราจะต้องซ่อมเครื่องไฟฟ้าปะ โอเค เอา เราไม่ เราไม่ได้ไปต่อเหรอ เราต้องเดินเข้าไปดูข้างในต่อเหรอ เดินเข้าไปก่อน น่าจะเป็นทางใหม่ อ๋อ มีบันไดด้วยครับ ตัวมันใหญ่มากเลยอะ เมื่อกี้มันสามารถเกาะกำแพงได้ เกาะเพดานได้ อ๋อ ทางกว้างมาก อย่างน้อยเราก็จะได้แบบเห็นไกลๆก่อน จะมีเวลาหนีได้อยู่ มันเป็นเลขอะไรวะเนี่ย เป็นรหัสแน่นอนครับ มีเลขห้า เลขเก้า โห เยอะมากครับ รหัส แต่ว่ามันเรียงไงก่อน ใช่หรือเปล่า หนึ่ง หนึ่ง อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูครับ น่าจะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมีหลายตัวมากเลยนะ มาดูก่อนว่าประตูมันเข้าได้ไหม อันนี้เข้าไม่ได้ มันคือเลขอะไรวะ อุ๊ย ทำไมไฟมันต้องกระพริบด้วยเนี่ย เออ มันกระพริบอยู่จุดเดียวตรงนี้ด้วยนะ อืม ฝั่งนี้ ฝั่งที่เรามา ตรงนี้อีกแล้วครับ ต้อง อ๋อ ต้องใช้การ์ดอีกแล้ว โอ้โฮ ไฟกระพริบไม่หยุดเลย เอ๊ย เหมือนห้องเดิมเลยว่ะ ใช่เปล่าเนี่ย อ้าว ห้องเดิมนี่หว่า เดี๋ยวนะเรา เมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งไหนอะ อ๋อ ฝั่งนู้น ตอน ตอนที่เราไปไม่ได้เมื่อกี้ อ๋อ รู้แล้ว ไอ้ตรงนั้นน่าจะเป็นรหัสจริงด้วยครับ น่าจะเอาไปเปิดตู้ล็อกเกอร์ เดี๋ยวไปดูใหม่ก่อน มันเรียงไงก่อนวะ รหัสมันเยอะมาก มันเป็นเลขอะไรอ่ะ เลขหกเหรอ ทำไมมันกลับด้านนี้วะ เก้า นี่น่าจะเป็นเลขสอง นี่น่าเป็นที่กดตั๋วครับ ตอนนี้ไม่มีตั๋วแล้ว ตรงนี้มีประตูปะเนี่ย ล็อกอยู่ มีพวงกุญแจไว้อยู่ โอเค ตรงนี้น่าจะเป็นรหัสครับผม เดี๋ยว เราจะเรียงยังไงวะ รหัสนี้ศูนย์ เดี๋ยว มันมีศูนย์สองตัวนะ ศูนย์ตรงนั้นสองตัวน่ะ เชี่ยไม่รู้ว่ะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ สี่ หนึ่งอีกแล้ว ห้า หก รหัสคืออะไรอ่ะ มันมีบอกอยู่ แต่ผมเรียงไม่ถูกว่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน การ์ดเรามีอยู่ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ว โอเค เอ่อ มันเรียงไงวะ ไม่รู้ว่ะ โอ้ย เมื่อกี้เรากลับไม่ได้นี่หว่า รหัสอะไรอ่ะ เอ้ย มันมี เดี๋ยว หรือว่าเรียงเป็นงี้วะ หนึ่ง หนึ่งมีสองตัว มั่วแล้ว ไม่ใช่ ยังไงเนี่ย มันเป็นภาษาอะไร ภาษารัสเซียแล้วปะ เมสซี่ อ๋อเพิ่งเจอเมสซี่นะเนี่ย อาร์เจนตินาครับ เออ รหัสมันคืออะไร <laughs> ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย มันเรียงไม่ถูกอะ มันคืออะไร โอเค ทุกคน ผมไปดูเฉลยมา เออ ไม่รู้จริงๆอ่ะ เออ เดี๋ยวผมรู้รหัสแล้ว เดี๋ยวไปกดเลยดีกว่า รหัสมันจะเป็น เอ่ม อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ โอ๊ย ประตูไหน มัน ประตูนี้สิ เอาแล้วทำไมมันเข้าไม่ได้อ่ะ ก็นี่ไง มีบัตรอยู่ เอ้า หรือว่าเข้าผิดประตูวะ เฮ้ย มันถูกแล้วนี่ ประตูนี้แหละ แหม อ๋อ ประตูนี้ อ๋อ ชิบหายเอ้ย ประตูนั่นห่าเลยล่ะ มันจะเป็น ศูนย์แปดสองสี่ นะ รหัส เดี๋ยวลองใส่ดู ถ้ามันแรนดอมเนี่ยยุ่งเลยนะ อ่า จริงด้วยครับ ศูนย์แปดสองสี่ โอเค ผมไปดูแค่รหัสมาเฉยๆนะ <laughs> ไม่รู้จริงๆอ่ะ อ่าฮะ เป็นกุญแจประตูไหน ประตูนี้ไม่น่าใช่ครับ มันมีประตูอยู่ข้างบน เฮ้ย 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 เสียงอะไร เหมือนมีใครวิ่งอยู่ข้างบนหลังคาเมื่อกี้ในท่อแอร์ น่าจะเป็นประตูนี้ละมั้ง จริงด้วยครับ โอเคปิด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  อือฮึ คอมพิวเตอร์ เฮ้ยเปิดคอมได้เหรอ อยู่ๆซาวก็เงียบ เอ๊ะผมกดอะไรวะผมเก็บอะไรน้ำเหรอขวดน้ำเหรอเก็บทำไมวะโอเคเหมือนว่าเราไปจะจะไปสตาร์ทอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว อืม ประตูนี้ก็ยังไม่ได้เปิด เราสตาร์ทอะไรวะเราเปิดคอมไปแล้วอะ อ๋อซื้อตั๋วหกร้อยเรามีหกร้อยแล้วนี่เดี๋ยวเราก็มีเงินอยู่หกร้อยใช่ป่ะนี่ เอาเงินหายไปแล้ว แปลว่าเราซื้อได้แล้วใช่ป่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ย อุ้ย เสียงมันเสียงมันเราต้องวิ่งนะใช่ไหมไม่รู้ว่าแหละกูวิ่งไปก่อนเสียงมันวิ่งเข้ามาแล้ว เอ้ยเชี่ยข้างบนอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนเอ้ยโอ้โห มาจุกระดับจุกระดับการ ชิบหายแล้วตรงนี้เราจะออกยังไงอะ เออ เออมา ออกออกออกไป บายบายแม่จับกูไม่ได้อะสิ <laughs> cutscene ครับ จ๊ะเอ๋แม่ไม่มี เอ้ารอดเหรอ จบแล้วเหรอ เอ้า ผีมันไม่ออกมายังไม่เจอหน้าผีเลยอะ เจอแค่สองครั้งนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมอยากเจอหน้าผีวะขออีกรอบนึง มา รอบนี้ผมจะให้มันจับดูนะผมอยากเห็นหน้ามันอะ โอเคกดตัวเรียบร้อยไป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  อ่ากูรู้ทางครับกูรู้ทางเพราะกูผ่านมาแล้ว มาเลยจะวิ่ง เราเราจะวิ่งแบบนี้นะ เราจะดูนะมันจะวิ่งมาทางไหน เอาไหนอะ ไม่เห็น ไหนวะ มายัง โอ้มาสิจ๊ะไอ้หนูน้อยนี่ไงโอ้โหเดินตรงๆเลยนะมึง มาดิเข้าไปสิมาจับฉันเลยมาเออเออ คอหักเลยกู มาสิ เข้ามาสิ ทันกูหรือเปล่า ทันไหม ทัน กดไม่ได้ เอ้า <laughs> ตาย โอเคทุกคนก็ได้จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกมของรัสเซียนะครับผมศัพท์ ศัพท์บางอย่างผมก็แปลไม่ออกอ่านไม่ออกครับผม มันเป็นผมตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็น นั่งรถไฟไปเรื่อยๆแล้วก็เจอผีอะไรประมาณนี้นะก็เหมือนว่าเราอะไรนะเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่คุมพวกเอ่อสถานีพวกนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมโอเคเอาแต่ว่าช่างมันเถอะก็ได้เจอผีละจุดประสงค์ผมแค่อยากเจอผีเฉยๆว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนก็คะแนนเต็มก็ให้แบบประมาณ เก้าจุดห้า เต็มสิบแล้วกันนะก็คือแบบ มีบรรยากาศที่น่ากลัวอยู่นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ